สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจากทีมอาจารย์แบงค์สั่งลุยครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอบอร์ดเกมที่มีชื่อว่าเงาโขนครับผม บอร์ดเกมนี้ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากโขนครับ ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยครับที่ผสมผสานระหว่างท่ารำดนตรีวรรณคดีเข้าด้วยกันครับ แต่แทนที่เรานะครับจะเล่าเรื่องราวผ่านการแสดงตามบทบาทการแสดงอย่างเดียวแล้ว เกมนี้ครับจะให้ผู้เล่นทุกคนนะครับผมเข้าไปสู่โลกของท่ารำที่ซับซ้อนและเปลี่ยนความหมายครับ ผู้เล่นนะครับจะต้องร่วมมือกันในการสร้างชุดท่ารำที่สมบูรณ์ โดยอ้างอิงจากบทบาทหรือสถานการณ์ในเกมนะครับผมไม่ใช่แค่เพื่อเอาชนะกันครับ แต่ว่าเพื่อให้การแสดง ของเกมนะครับออกมาพร้อมเพรียง งดงาม และสื่อสารได้ถึงจิตวิทยาของคนครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 4 บทบาทตัวละครนั่นคือ 1 ครับหนุมาน 2 ทศกัณฐ์ 3 พระราม และ 4 พระลักษณ์ครับผม ซึ่งเกมนี้ครับจะใช้ผู้เล่นทั้งหมด 4 คนตามตัวบทบาทตัวละครนะครับผมและใช้เวลาในการเล่นตลอดทั้งเกม 45 นาทีครับ แล้วเราไปดูกติกากันเลยครับ
โดยในเกมของเราเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 รอบ ได้แก่รอบของการฝึกซ้อมนะครับ รอบของการซ้อมใหญ่และรอบของการแสดงจริงนะครับ โดยในแต่ละรอบเนี่ยเราจะเล่นทั้งหมด 2 เฟส ได้แก่การฝึกและสะสมทักษะนะครับ และเฟสที่ 2 เป็นรอบของการแสดงจริงนะครับ โดยในการฝึกและสะสมทักษะเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการ draft การ์ดท่าฝึก basic นะครับ โดยให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจับการ์ดท่าฝึก basic นะครับมาทั้งหมด 6 ใบ เก็บ 2 ใบไว้ในมือ และนำอีก 4 ใบนะครับ ส่งไปให้ผู้เล่นทางด้านซ้าย โดยในขั้นตอนของการ draft การ์ดเนี่ยนะครับ ห้ามผู้เล่นสื่อสารกันโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เมื่อทำการ draft การ์ดเสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ย เลือก 4 ใบนะครับ จาก 6 ใบไว้ในมือและทิ้งอีก 2 ใบที่ผู้เล่นจะไม่เล่นนะครับ ไว้ ทางด้านขวามือของตัวเองนะครับ และเมื่อทำการเลือกการ์ดเสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้เล่นนะครับหงายการ์ดและทำการปรึกษากับผู้เล่นคนอื่นนะครับ ว่าใครจะเล่นเป็น role ไหน โดยห้ามเลือก role ซ้ำกันเด็ดขาดนะครับ เมื่อเลือก role เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำการ์ดท่าฝึก basic เนี่ยนะครับ มาเล่นโดยเล่นสูงสุดได้ 4 ใบนะครับ ผู้เล่นจะเล่นกี่ใบก็ได้แต่สูงสุด 4 ใบนะครับผม เราจะเล่นการ์ดท่าฝึก basic เนี่ยนะครับ เพื่อไปทำการรับค่าทักษะต่างๆนะครับ เพื่อนำไปเล่นในเฟสที่ 2 นั่นเองครับ
เมื่อเข้าเฟสที่ 2 คือเฟสของการแสดง ผู้เล่นจะต้องทำการเปิดฉากแรก โดยเราจะมีทั้งหมด 8 ฉาก และผู้เล่นต้องดูว่าฉากนั้นใช้ตัวละครอะไรบ้าง ตัวละครนั้นใช้ท่ารำอะไร และท่ารำนั้นต้องใช้ทักษะอะไรบ้าง ให้ผู้เล่นทำตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ครับ เมื่อทำสำเร็จผู้เล่นต้องทำการเปิดฉากต่อไปและเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าผู้เล่นเล่นไปจนครบ 8 ฉากแล้ว ถือว่าเกมนั้นชนะ แต่หากทำไม่ครบ เช่น การ์ดทักษะหมด หรือเงื่อนไขอื่นๆ จะทำให้เกมรอบนั้นแพ้ทันที ผู้เล่นจะต้องทำการเริ่มรอบใหม่ครับ โดยไม่ต้องเคลียร์การ์ดทักษะที่มีอยู่แล้ว แต่ต้องเริ่มเล่นฉากหนึ่งใหม่ทั้งหมด